แล้ววันนี้ เอฟ ซี บี นะครับ เราจะมาสอน backflip แบบรวบรัดกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องกระโดด กระโดดขึ้นสูงๆนะครับ กระโดดให้สูงที่สุดเลยนะครับ ต่อไปให้เราดึงเข่าเข้ามานะครับ กอดเข่า เอาเข่าชิดตัวเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับ เราต้องรวบรวมความกล้าแล้วเราก็กระโดด ยกแขนขึ้นนะครับ กระโดดยกแขนขึ้น แล้วก็ดึงเข่าเก็บเข้ามานะครับกระโดดขึ้นมา เก็บเข่า แล้วก็ม้วนลงไปนะครับ แนะนำให้ทำที่นุ่มๆ มองตรงๆนะครับ มองเล็งอะไรก็ได้ เล็งข้างหน้าไว้ แล้วก็โดดให้สูง มองข้างหน้า เนี่ยครับ backflip